เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าห้างดังในยุโรปเนี่ยระดับตำนานที่มีอายุกว่าร้อยปี มีเจ้าของเป็นคนไทยนะครับ ซึ่งในเครือเซ็นทรัลเป็นเจ้าของทั่วยุโรป แถวเวียดนามก็มีโดยทุ่มเงินกว่า หนึ่งจุดแปด แสนล้านบาทในการเข้าซื้อเลย บางเจ้าบอกว่าซื้อแพงไป แต่ทำไมเจ้าสัวถึงเห็นโอกาสตรงนี้ เดี๋ยวกินเล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนคนนะครับ ผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของมุมมองของเจ้าสัวเมืองไทยท่านหนึ่งนั่นคือทางเครือเซ็นทรัลนั่นเองครับ ก็เป็นตระกูลเศรษฐีของเมืองไทยของเรานะครับที่มีอสังหาริมทรัพย์อย่างมากมาย เช่นห้าง เช่นโรงแรม แล้วก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงดังๆ อย่างเช่นตรงสี่แยกศาลาแดง และทำการไล่ซื้อที่ดินแปลงสวยๆเนี่ยทั่วกรุงเทพเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เหมือนวันนี้ประเทศไทยจะดูเล็กเกินไปแล้วนะครับ ก็คือเครือเซ็นทรัลได้มาออกไปต่างประเทศ เพื่อไปสร้างอาณาจักรอย่างเช่นที่เราคุยกันไปคลิปก่อนหน้านี้คือทางเวียดนาม ทางเซ็นทรัลเนี่ยก็ได้แตกยอดทำห้างที่เวียดนามด้วยนะครับซึ่งเพื่อนบ้านเราเนี่ยเวียดนามหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าประชากรเติบโตอย่างรวดเร็ว เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว และการค้าปลีกเนี่ยที่เป็นธุรกิจถนัดของทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยก็ไม่แปลกอะไรถูกไหมฮะ โอกาสเติบโตค่อนข้างสูง แต่ในคลิปเนี่ยไม่ได้มาคุยกันถึงเรื่องของเวียดนามนะครับ แต่จะคุยเรื่องของยุโรปฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเซ็นทรัลเนี่ยถึงไปทุ่มเงินหลักแสนล้านนะครับลงในห้างระดับตำนานในยุโรป กล่าวคือถ้าพูดถึงการเติบโตเนี่ยนะครับก็คงจะแตกต่างจาก emerging market แตกต่างจากเวียดนามค่อนข้างสูง เพราะว่ายุโรปเป็นประเทศที่ค่อนข้าง solid มั่นคงไปแล้วนะฮะและอสังหาที่เขาถือซื้อเนี่ยไม่ใช่อสังหาธรรมดานะมีอายุเป็นร้อยปีครับซึ่ง สิบ ปีมานี้นี่นะครับทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยได้ทำการลงทุนซื้อห้างในยุโรปไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ห้างเลยนะครับและแต่ละห้างเนี่ยไม่ได้ถูกๆนะโดยมุ่งเน้นห้างที่เป็นไอคอนนะครับห้างที่เป็นตำนานในทำเลทำเลนั้นๆ อย่างเช่นในปี สองห้าสี่สี่นี่ครับก็ซื้อห้างที่ชื่อว่า Rinascente ที่ประเทศอิตาลีนั่นเอง และต่อมาในปี สองห้าห้าหกเนี่ยนะครับก็ทำการซื้อห้างอินลุมในประเทศเดนมาร์กครับซึ่งตัวห้างอินลุมเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเขาได้รับรางวัลจากทางราชวงศ์เดนมาร์กด้วยครับกล่าวคือไม่ใช่ห้างธรรมดา mass mass นะครับแต่เป็นห้างที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์ด้วยครับในปี สองห้าหกสาม ก็ซื้อกิจการห้างโกบุสนะครับที่สวิตเซอร์แลนด์และ สองห้าหกสี่ เนี่ยก็ซื้อกิจการห้างของกลุ่มเซลฟิเจสนะครับก็คือมีหลายห้างในยุโรปเลยนะซึ่งถ้าเราดูรูปเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนห้างเก่าแก่แบบมีพื้นที่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่หมายถึงว่าจำนวนชั้นเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับห้างบ้านเราเนี่ยโอ้โหเวอร์วังอลังการแต่ของที่เซ็นทรัลซื้อเนี่ยจะเป็นเหมือนโครงสร้างเก่าๆฮะทำเลอยู่ใจกลางเมืองแล้วก็มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นั่นเองหากพูดตรงๆในฝั่งของผมเองก็ตามนะครับส่วนตัวนะถ้าเรามองถึงถึงของตัวเลขอย่างเดียวเนี่ยไม่มองเรื่องของประวัติศาสตร์เลยนะค่อนข้างราคาสูงครับอย่างแรกเลยคือห้างเนี่ยมันต้องขายพื้นที่ใช้สอยถูกไหมปล่อยเช่าพื้นที่ต่างๆนานาแต่เนื่องที่อยู่ตรงกลางเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นตึกอาคารเก่าเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำความหรูหราบางครั้งมันอาจจะทำความอลังการไม่เท่ากับพวกห้างสมัยใหม่นั่นเองที่ ที่จอดรถอาจจะมีพร้อมนะครับลิฟต์บันไดเลื่อนจัดองค์ประกอบแบบเป็นสมัยใหม่ หากมามองในเมืองไทยของเรานะครับก็จะมีห้างที่เก่าแก่เหมือนกันเส้นทางเซ็นทรัลชิดลมนะก็โครงสร้างคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าความนิยมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับห้างพวกเอมบ s ซีห้างพวกพารากอนครับคือถ้าไปเที่ยวห้างก็จะรู้ดีนะครับว่าห้างใหม่ๆเนี่ยมันดูดึงดูดกว่ามันดูแบบ entertainment อลังหรูหราอลังการสีแสงสีเสียงที่จอดรถค่อนข้างง่ายแต่ว่าเซ็นทรัลเนี่ยน่าจะไม่ได้ซื้อห้างในมุมของอรรถประโยชน์หรือการใช้สอยอะไรแบบนั้นแต่จะน่าซื้อในมุมของเรื่องของเรื่องราวประวัติศาสตร์และก็แบรนด์และก็เรื่องของการเป็นแลนด์มาร์คซะมากกว่าครับเคยมีบทวิเคราะห์ของทางบล.กรุงศรีนะครับได้ออกมาบอกว่าการเข้าซื้อกิจการของเซ็นทรัลเนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนักนะอย่างแรกเลยครับคือเป็นช่วงของโควิดนะไหมฮะเหตุผลหลักๆเนี่ยเขามองว่าแพงเกินไปนะครับโดย พี อี เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า เท่าเลยครับหรือพูดอีกง่ายๆก็คือว่าถ้าซื้อราคานี้นะ สี่สิบห้า ปีคืนทุนกับค่าเช่าเนี่ยในมุมของธุรกิจก็อาจจะดูแพงเกินไปเพราะอสังหาจริงๆเราอาจจะคืนทุนใน สิบ ปีก็คือ พี อี สิบ เนี่ยทำได้ครับแต่ก็นั่นแหละครับถ้าเรามองเรื่องของค่าเช่าถูกไหมพื้นที่ที่จำกัดอาจจะทำราคาค่าเช่าเมื่อเทียบกับราคาที่ดินเนี่ยอาจจะได้น้อย พี อี ก็ออกมาสูงกันแบบนั้นแต่คุณต้องอย่าลืมว่าเซ็นทรัลเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ห้างอสังหาริมทรัพย์อย่างเดียวเขายังมีโรงแรมเขายังมีแบรนด์ต่างๆนานาที่แบบจะผลักดันเป็น luxury ได้ทั้งแบรนด์แฟชั่นก็ตามดังนั้นการซื้อพวกไอคอนของอสังหาแบบนี้ทำให้เซ็นทรัลเนี่ยไม่ใช่เครือธรรมดาครับจะเรียกว่าเป็น landlord ระดับโลกที่มีความ luxury มีเรื่องราวบริษัทเนี่ยก็ไม่ผิดนักและอะไรแบบนี้เนี่ยในมุมของการสร้างแบรนด์ค่อนข้างได้อิทธิพลอย่างมากอีกประเด็นนึงน่าจับตานะครับนั่นคือห้างที่เขาซื้อเนี่ยเป็นห้างที่อยู่ในทำเลท่องเที่ยวหรือกลางเมืองเป็นแลนด์มาร์คของประเทศประเทศนั้นอยู่แล้วหมายความว่าลูกค้าจริงๆเนี่ยอาจจะมาจากทั่วโลกที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็เป็นแฟนคลับของห้างห้างนี้อย่างเช่นห้างห้างหนึ่งเนี่ยครับอายุกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดปีเนี่ยคือถ้ามันอยู่ถึงร้อยกว่าปีได้มันก็คงอยู่ไปอีกนานถูกไหมฮะอาจจะไม่ได้ผาดโผนแบบชีวชวับแล้วแต่ว่ามันได้ความแบบ trust loyalty หรือแบบแฟนคลับอย่างเหนียวแน่นครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเครือเซ็นทรัลยังมีเม็ดเงินรายได้จากเมืองไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต่างประเทศทั้งอิตาลีทั้งยุโรปหรือแม้กระทั่งทางเวียดนามก็ตามแต่ในอนาคตเนี่ยเขาก็มีแผนจะขยายนะครับว่ารายได้จากทางต่างประเทศต้องมีมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็คาดการณ์นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรายได้จากกลุ่มธุรกิจในยุโรปในต่างประเทศเนี่ยครับจะเติบโตขึ้นถึง เจ็ดพัน ล้านยูโรเลยครับดังนั้นนะครับไม่ใช่แค่อสังหาริมทรัพย์ธรรมดานะแต่เป็นอสังหาริมทรัพย์เชิงท่องเที่ยวเชิงแลนด์มาร์คถึงแม้ว่าค่าเช่าค่าเช่าเนี่ยอาจจะถือว่าเอ่อได้ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่แต่ว่าเรื่องของแบรนด์เนี่ยได้เต็มๆครับอย่างน้อยเนี่ยแบรนด์เซ็นทรัลเนี่ยดังเป็นอันดับโลกแน่นอนครับแต่คุณต้องอย่าลืมนะว่าเซ็นทรัลเนี่ยไม่ใช่แค่ไปซื้อแล้วก็ถือเก็บกินอย่างเดียวเขาต้องมีโน้ตฮาวบางอย่างที่ทำห้างในประเทศไทยเนี่ยเข้าไปเพิ่มเสริมพัฒนาห้างเดิมๆเก่าๆแก่ๆให้มันต้องดีขึ้นอยู่แล้วนะครับเหมือนอย่างเคสในเวียดนามที่เขาก็เอาระบบไปลงเอาแบรนด์เอาโน้ตฮาวไปลง จากแบบพวกห้าง Big C เก่าๆที่อยู่ในเวียดนามเนี่ยก็มา rebrand ใหม่โน้ตฮาวใหม่ยอดขายเพิ่มขึ้นร้อยเท่าเลยครับด้วยโน้ตฮาวของเซ็นทรัลนะครับทำให้ห้างลาลีนาเซนเต้ของอิตาลีเนี่ยนะทำยอดขายโตขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยนักช็อปของประเทศไทยเนี่ยติดอันดับ top สิบ ของห้างเลยนะครับนี่อาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งเนาะที่เจ้าสัวจะใช้ว่าเฮ้ยคนไทยก็มี demand สูงนะอย่างน้อยก็มีคนไทยนี่แหละไปซื้อนะครับตามยุโรปเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยได้ตรงนี้กลับขึ้นมาแล้วครับและมากไปกว่านั้นครับทางเซ็นทรัลมีเรื่องของ Omni Channel ด้วยนะหรือว่า Online to Offline กล่าวคือเขาไม่ได้มีแค่ออฟไลน์อย่างเดียวนะครับแต่โน้ตฮาวเรื่องของออนไลน์เนี่ยก็มีด้วยอย่างในบ้านเราเนี่ยก็มีเซ็นทรัลที่ร่วมมือกับทาง เจ ดี ถูกไหมครับแล้วก็มีเว็บของเซ็นทรัลเองในการค้าขายออนไลน์ดังนั้นโน้ตฮาวตรงนี้ก็จะถูกกระจายไปยังยุโรปด้วยนะครับแล้วก็ทางเวียดนามด้วยซึ่งหมายความว่าต่อไปอนาคตเนี่ยสินค้าเซ็นทรัลอาจจะไม่ได้อยู่แค่ห้างของทางยุโรปนะแต่จะกระจายไปทำช่องทางออนไลน์ในยุโรปด้วยครับเพราะคุณต้องอย่าลืมนะครับว่าเซ็นทรัลเนี่ยไม่ได้มีแค่อสังหาอสังหาในมุมของเซ็นทรัลคือเป็นเหมือน channel นะครับตัวกลางในการจับจ่ายสินค้าหรือกระจายสินค้าซึ่งแบรนด์อาหารเนี่ยก็ถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็แบรนด์โรงแรมก็เยอะมากแบรนด์เรื่องของแฟชั่นกีฬาก็เยอะมากด้วยดังนั้นถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับซื้อห้างเนี่ยไม่ได้แค่เก็บค่าเช่าเก็บค่าเช่าก็คือเอา basic เกินไปแต่ว่าเป็นช่องทางในการกระจายสินค้าซึ่งตัวสินค้าเนี่ยนะครับมันหมุนเวียนได้เร็วกว่า gearing มันสูงกว่า margin มันดีกว่าก็คิดง่ายๆครับเอ่อให้คนอื่นเขาเช่าที่กับขายสินค้าเองอ่ะขายสินค้าเองก็ดูจะเติบโตได้ดีกว่าพอเห็นภาพใช่ไหมครับค่าเช่าก็ไม่เสียถูกไหมรายได้ก็ไม่ต้องแบ่งใครครับอันจับตาให้ดีว่านี่อาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะกระจายสินค้าไทยแฟชั่นไทยแบรนด์ไทยกระจายไปทั่วโลกด้วยแล้วไม่ใช่ห้างธรรมดานี่คือห้างไอคอนของเอ่อคนในประเทศนั้นๆเนี่ยงั้นแบรนด์ความเชื่อมั่นมันมันไปสุดนะครับต้อง get ก่อนว่าแบรนด์เนี่ยมีสามประเภทนะครับหนึ่งก็คือ personal brand ก็คือตัว ซี อี โอ เช่นคุณทศจิราธิวัฒน์สองครับตัวของ shop brand นะหรือตัวของห้างร้านค้านั่นเองถ้าเป็นเครือเซ็นทรัลถ้าเป็นห้างดังๆในอิตาลีอย่างเงี้ยถ้าห้างเนี่ยมันมีแบรนด์ที่น่าเชื่อถือเนี่ยสินค้าในห้างก็จะดูดีขึ้นด้วยถึงแม้ว่า product brand ในเครือของ Central เนี่ยในสายตาของคนยุโรปบางตัวอาจจะไม่ไม่รู้จักไม่ได้เชื่อมั่นไม่ใช่แบรนด์ที่เขาคุ้นเคยเนี่ยแต่พออยู่ในห้างที่มีแบรนด์น่ะนึกภาพไหมครับสินค้ามันก็มีแบรนด์ขึ้นมาด้วยมันก็ดูน่าเชื่อถือและขายได้ราคาแพงขึ้นด้วยและผมคิดว่ามุมนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ Central อาจจะเล่นในอนาคตครับและสุดท้ายนะครับอย่าลืมว่า Central เนี่ยมีหลายอย่างในมือมากมี ทั้งเรื่องของโรงแรมอสังหาในเครือนี่มีเยอะนะครับดังนั้นนี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นในการไปชิมลางต่างแดนเท่านั้นเองอนาคตจะมีโรงแรมเซ็นทรัลที่เปิดในยุโรปมากมายก็ได้เหมือนที่เกิดขึ้นในเวียดนามที่มีห้างหนึ่งก่อนแล้วก็มีแตกแบรนด์ย่อยตามต่างจังหวัดให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็เรียกว่านี่คือหนึ่งในเทศกาลปูพรมปักธงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับขอหนึ่งวินาทีติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub เลยนะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับคนที่สนใจเรื่องของความรู้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับเลือกอสังหาอย่างไรดูอย่างไรว่าอันไหนดีไม่ดีนะครับผมว่าที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกับอสังหาไม่มากก็น้อยทั้งเรื่องซื้ออยู่เองทั้งปล่อยเช่าหรือว่าทั้งทำธุรกิจนะครับดังนั้นถ้ามีความรู้อสังหาเนี่ยก็คือดีไม่น้อยเลยนะซึ่งอยู่ใน ห้องเรียนวงในข้างในนี้นะครับเพียงแค่เดือนละเก้าร้อยบาทเท่านั้นเองซึ่งหมอผู้เริ่มต้นเรียนจบเนี่ยดูเรื่องเลยนะก็สมัครข้างล่างได้เลยนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงเจ้าสัวเซ็นทรัลนะครับที่เป็นเจ้าสัวไทยไปเจ้าสัวโลกเลยครับเพราะว่าในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยซื้อห้างไว้กว่าสี่สิบห้างนะแล้วก็ใช้เงินประมาณแสนล้านเลยครับซึ่งเซ็นทรัลไปหลายประเทศมากนะครับก็คือมีเวียดนามเพื่อนบ้านของเราแต่เวียดนามเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบเติบโตดีถูกไหมฮะแล้วก็เป็นคนที่แบบเพิ่งเริ่มต้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เติบโตไปกับการเติบโตของประเทศอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ครับครั้งนี้คือฝั่งของยุโรปนะที่ซื้อห้างดังๆหลักเป็นร้อยปีมุมมองการลงทุนเนี่ยต้องต่างกับเวียดนามแบบมหาศาลหน้ามือเป็นหลังมืออยู่แล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ทางเครือเซ็นทรัลเนี่ยเน้นจับเรื่องของแบรนด์หรูนะห้างดังระดับตำนานที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์เป็นเหมือนแลนด์มาร์คเป็นเหมือนไอคอนของประเทศประเทศนั้นๆเลยนะครับแต่ความจริงแล้วห้างเก่าๆเนี่ยเราก็จะค่อนข้างใช้บริหารพื้นที่ไม่ค่อยคุ้มมันเนาะก็ต้อง get กันว่าโครงสร้างมันอาจจะเก่าว่าความหรูหราความปังๆเนี่ยมันก็จะจะไม่ได้สวยงามเหมือนการออกแบบในห้างสมัยใหม่นะครับอย่างเช่นถ้าใครเคยเข้าห้างเก่าจะรู้ว่าบางครั้งที่จอดรถก็ค่อนข้างยากไม่ค่อยเพียงพอบ้างไม่ค่อยตอบโจทย์บ้างการปล่อยเช่าพื้นที่เนี่ยเมื่อเทียบกับราคาที่ดินอยู่กลางเมืองเนี่ยอาจจะได้น้อยนะครับซึ่งทางบล.กรุงศรีบอกว่าเฮ้ยมันก็แพงไปนะในมุมเขาเนี่ยเขามองว่า พี อี ถึงสี่สิบห้าเท่าเลยก็คือเหมือนสี่สิบห้าปีคืนทุนครับซึ่งก็เข้าใจได้นะครับแต่ก็ต้องดูก่อนหนึ่งว่าเซ็นทรัลเนี่ยไม่ได้มีแค่อสังหาอย่างเดียวนะครับเขามีโรงแรมเขามีสินค้าแฟชั่นมีแบรนด์ในมือเนี่ยเพียบเลยดังนั้นการไปเปิดตลาดเนี่ยเป็นแบบ luxury นี่นะครับไม่ใช่แค่เรื่องได้แค่ค่าเช่านะมันได้เรื่องของแบรนด์ภาพลักษณ์ด้วยเพราะถ้าห้างแบรนด์ห้างดีนี่นะครับก็สามารถขายสินค้าข้างในได้ดีขึ้นสินค้าข้างในก็จะมีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นแล้วเซ็นทรัลเนี่ยมีสินค้าในแบรนด์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีนะครับหรือว่าแฟชั่นแล้วก็เกี่ยวกับการออกกำลังกายก็มีด้วยครับดังนั้นห้างเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนช่องทางนึงทำให้กระจายสินค้าจากเครือเซ็นทรัลเนี่ยไปได้ทั่วยุโรปก็เป็นไปได้รวมถึงนะครับตอนเปิดห้างไปเนี่ยก็ได้รับการยอดขายที่เติบโตขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยที่อิตาลีก็มาจากคนไทยด้วยส่วนหนึ่งนะที่ติด top สิบนะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยคือแหล่งท่องเที่ยวเนาะแล้วก็มีแฟนคลับของผู้นี้เหนียวแน่นอยู่แล้วอีกทั้งเครือเซ็นทรัลจะมีโน้ตฮาวเรื่องของตัว Omni Channel นะครับเรื่องของ Online to Offline อย่างเช่นบ้านเราก็มีเซ็นทรัลกับ เจ ดี ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยแปลว่าการปักธงตรงนี้อาจจะไม่ใช่ขายแค่ในห้างอาจจะขายทั้งตัวยุโรปเลยก็เป็นไปได้เพราะว่าออนไลน์ทำได้นั่นเองครับส่วนตัวผมว่าเป็นดีลที่ฉลาดมากเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเรื่องสิ่งก่อสร้างมันสร้างได้แต่ว่าเรื่องราวเรื่องแบรนด์เนี่ยมันไม่สร้างง่ายๆไปซื้อสิ่งที่มีแบรนด์อยู่แล้วเนี่ยนะครับที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ใช้มูลค่าที่เต็มที่เนี่ยอันนี้เขาว่าไม่เลวครับและอีกอย่างหนึ่งเซ็นทรัลเนี่ยครับต้องมีพวกโรงแรมมีอสังหาอีกหลายประเภทเลยนะมันเป็นการสร้างแบรนด์ให้ทั้งเครือเซ็นทรัลเนี่ยดูดีหมดเลยนะครับและเป็นดูดีในเวทีโลกเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับในขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์นะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ